สวัสดีเพื่อนๆ อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม cryptoblades นะครับเออซึ่งราคามันก็นะ ปวดใจเล็กน้อยนะฮะ อ่ะก็จะมาบอกวิธีการขายตัวละครกับ ขายดาบนะครับเออง่ายมากๆเออเห็นจะเห็นมีคนถามเยอะก็เลยทำคลิปขึ้นมาแล้วกันนะครับ อ่าอันดับแรกก็เข้าไปใน ไอ ดี ของเราเนาะ แล้วก็เข้า Market นะครับ ด้านบนนี้นะฮะ Market ที่เราซื้อของนี่แหละ แต่เรามาเลือกตรง list เอ็น เอฟ ที ตรงนี้นะครับ ขวามือนะฮะ กดไปปุ๊บ สมมุติผมจะขายเนี่ยพอกดมาเข้ามาปุ๊บ เราก็เลือก show weapon หรือ show character นะครับ ถ้าจะขายดาบก็กด show weapon มันก็จะเป็น show weapon ถ้าจะกด ขายตัวก็ show character นะครับ ขายตัวละครนะฮะ สมมติจะขายดาบสักอันนึงสมมติเป็นดาบไฟ <laughs> ดึงดาวนะครับ คลิกลงไปปุ๊บ แล้วก็กด list weapon นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ราคาลงไปนะครับ ราคาที่เรา จะขายนะครับ สมมติผมจะขายสักหนึ่ง skill อ่าแต่ว่าตลาดเขาจะเก็บเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือเราขายหนึ่ง skill แต่ในตลาดมันจะโชว์เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง skill แต่พอขายได้ปุ๊บเราก็ได้แค่หนึ่ง skill นะครับไอ้ศูนย์จุดหนึ่งเขาก็เอาไปนะครับ สมมติเราขายสัก ห้า skill ก็เนี่ยเป็น ห้าจุดห้า skill ที่จะโชว์บนตลาดนะครับ ขาย ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เราก็จะได้หนึ่ง skill ถ้าขายได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นของตลาดไปนะครับแล้ว ถ้าเป็น ของตัวก็เหมือนกันนะครับ คลิก show character แล้วก็กด list character เลย แล้วก็ใส่ราคาเหมือนกัน สมมติสองเนี่ยขายสอง skill มันก็จะขึ้นในตลาด สองจุดสอง นะครับ ถ้าขายได้เราก็ได้แค่สอง skill อีก ศูนย์จุดสอง ตลาดเขาเก็บไป ถ้าสมมุติเรา ใส่ราคาเสร็จเรียบร้อยกดโอเค แล้วก็จ่ายค่าแก๊สตรงนี้นะครับ พอจ่ายเสร็จปุ๊บมันก็จะไปอยู่บนหน้า หน้าตลาดเลยนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ ถ้าขายได้เงินก็เข้ามาในบัญชีเรานะครับอ่าขายเข้าในนี้เลยนะ เข้าใน total balance เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยขายไป ใช่สิ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ